โอเค สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดี พี่ๆทุกท่านเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้เลิกงานมา ลูกชายตัวน้อยก็หิวข้าววันนี้หิวเขากินขนมจีนนะครับผม ขนมจีนเขากินง่ายๆครับวันนี้ ไม่กินข้าวกินขนมจีนวันนี้ <laughs> นะครับ
ผมไม่ชอบข้าว
กำลังอร่อยเลยครับ กินมือด้วยนะครับโอ้ยอร่อยน่าดูเลยครับ
ทำไมพ่อคุณถ่าย
ครับ อืม อร่อยเลยลูก น้ำยาอะไรลูกเนี่ย
ก็อย่างอย่าง
น้ำยากะทิเหรอครับ อร่อยไหมครับ
เออ
โอ้แซ่บๆเขากินง่ายครับ คนนี้ โอ้กินง่ายข้าวเหนียวปั้นหนึ่งขนมจีน หน่อยหนึ่งเขาก็อิ่มแล้วครับ คนนี้ อืมลูกชายตัวน้อยครับ พอเพิ่งเลิกงานมา
พ่อจะบอกทำไมอ่ะ
พรุ่ง พรุ่งนี้ไปอีกวันก็หยุดสองวันแล้วครับ จะพาเขาไป้ต่างจังหวัด
เย พ่อหยุดแล้ว
นะครับ โอ้โห อร่อยเลยครับ ร้อนครับ ช่วงนี้ร้อน ลูกชายแล้วก็ถอดเสื้อเลยครับ <laughs> เขาร้อนครับ นะครับ โน่นแม่เขากับพี่สาวนั่งนะครับ นั่งกินตรงโน้นกันครับผม อร่อยแซ่บๆนะครับ เดี๋ยวพ่อจะปิดคลิปแล้วนะ สวัสดีครับด้วย สวัสดี เอฟ ซี ครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ
เฮ้ยปิดคลิป
อ้าวต่อมาก็จะมา กิน เค้กนะคะ เค้กชิ้นๆ ซื้อมาจากที่ทำงานซื้อมาฝาก
โอ้น่ากินจังเลย
ลูกชายนะครับ เออน่ากินไหมครับ
กินแกะเลยแกะเลย
อ่า เดี๋ยวแกะให้ลูกชายนะครับ อืมน่ากินลูกชายบอกน่ากินนะคะเดี๋ยวจะแกะให้ลูกชายนะคะ
แม่ไปขายเด็ก แม่ไปขายเด็กกันไหม
อ่าลูกชายถ่ายให้แม่อ่ะลูกชายถ่ายอย่าเอามือไปบังดิลูกอ่ะอ่าจะจับจับจับกล้องให้พ่อเออถ่ายเค้กนะ อย่าบังกล้องดิลูกเออถ่ายเค้กไว้นะ
โอเค
นี่เนี่ยถ่ายไว้เดี๋ยวแม่แกะ อ่า แม่แกะ อืม ถ่ายไว้นะ ก็จะแกะให้ลูกชายนะครับ ลูกชายชิม เดี๋ยวกันนะคะ กำลังแกะอยู่
ไว้มือก่อน
จะอร่อยขนาดไหนเนาะซื้อจากที่ทำงานมานะครับ โอ้ยแม่แกะไม่เป็นไหมเนี่ย แม่แกะเป็นไหม
ไม่ใช้กรรไกรแกะตัวมั้ง
ใช้กรรไกรแกะหรือไงแกะ
กล้องนี้กล้องนี้หนูอัดได้หนึ่งร้อยวิแล้ว
เนอะ
อืม
เอาฉีกไปเลย เอาฉีกไปเลยอ่ะ อ่ะ
ว้า
ว้าวว้าว
ว
ว้าวโอ้โห เราแกะไม่เป็นมันมันก็ไม่ออกอะคุณเนาะ
เออ
ไม่เปิดสั่นนะลูกมันกำลังสั่น
เปิดสั่นแล้ว นี่ นี่ค่ะโอ้ ถูกเละไปแล้วนี่ อ๋อนี่แน่โอ้ น้องกัดเอาไหนลูก
หนูเอาอันสีส้ม
สีส้ม สีส้มคืออะไรลูก
เธอดี
เชอ
เธอดี
เชอรี่สีส้มเหรอลูก ใช่เหรอ
ใช่
ใช่เชอรี่เหรอสีส้มมา
เธอดี
ตักให้ลูกชายสีส้มนี่นะ อืม
แม่หนูหนูหนูจบคลิปยัง
ยังยังยังไม่จบคลิปนี้นะครับ ลูกชายจะเอาสีส้ม
กินเลย
สีส้มนะครับนี่อ่าลูกชายกินลูกชายหยิบหยิบ
หนูจะ
อ่า อ้าวนั่งลงดีๆลูกนั่งลงก่อนอ่า โอ้โห ชิมดูสิครับอร่อยไหมลูก
ไม่มียกส้มเลยเหรอ
อร่อยไหมลูก
อร่อย
อร่อยเห็นไหม อ่า ลูกชายกินเค้กเล็กๆอืมอร่อยอร่อย อืม อ่าตอนนี้ก็เป็นเวลาของ อ่าน้องจะทานอ่าน้องจะทานเค้กต่อนะคะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
Happy birthday
ให้ช่อง บุญ channel บุญน้อยบุญแฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย